สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ผมได้มีโอกาสได้ย่างมาหาเลาะเล่นในป่าในดงครับ พอดีบังเอิญได้มาเห็น ผลไม้ป่าครับของดีที่อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นั่นก็คือหมากเล็บแมวครับ เป็นป่าดงบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ป่าหมากเล็บแมวครับ หรือทางไทยเขาเอ่นว่าเล็บเหยี่ยวครับพี่น้องพุ่นนะ อยู่ข้างทางเลยครับนี่ ข้างทางเขามาพอดีครับนี่พี่น้อง โอ้ยังหลายครับ เป็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้พุ่นนะ เอ้ยแต่แสบนะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ครับยังไม่สุกเลย อ่า หลายคักหลายแน่ครับพุ่นนะ ปลาเป็นดงเลยครับ อืม เล็บเหยี่ยวครับเล็บเหยี่ยว หรือว่าหมากเล็บแมวของอีสานบ้านผมนี่แหละครับอีสานบ้านเฮ้านี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ของดีครับ ผลไม้ป่า โอ้ยเต็มเลยครับเต็มเลย อืม เต็มพื้นเลยครับเต็มดินเลยอ่ะ อืม หลายคักหลายแน่ครับ อ่ะ อันนี้อุ้มแรกได้ครับนี่อุ้มติดทาง ผมจะพายางลงไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆความงาม โอ้ยนี่ อืม อืม ยำแก๊บแก๊บเลยครับอืม โอ้แซ่บครับแซ่บ อืม นะครับ สุกเต็มต้นเลยครับ หมากเล็บแมวครับ คุณนะ อืม หลายคักหลายแน่เด้อ สวยงามเสียเหลือเกินครับ ลงไปเบิ่งข้างล่างครับ คุณนะ อืม คุณนะเต็มเลยครับ นี่ก็อีกอุ้มหนึ่งครับพี่น้องมัน อุ้มนี่อุ้ย หมากเขียวมันครับคุณนะ แต่หน่วยใหญ่ครับ ป้าดเหรอ เป็นไหม อือเอา อือ อือ ยำปอแปะปอแปะเลยครับ อือ พะนะ พระท่านสุกอยู่ครับนะ เต็มเลย อุ้มนี่ยังบ่สุกครับยังเขียวอยู่เลยครับเนี่ย เนี่ย จะมีบางหน่วยครับที่สุกแน่ แต่ส่วนมากที่เขียวๆอยู่ครับนะ โอ้ย สวยงามครับสวยงาม อุดมสมบูรณ์ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพะนะ หมากเล็บเหยี่ยวครับหมากเล็บเหยี่ยว อืม ทั้งนั้นเลยครับ อืม เดี๋ยวลงไปก็เป็นหนองน้ำนะครับนี่ทิวทัศน์สวยงามเสียเหลือเกินครับ คนนะ หนองน้ำครับหนองน้ำ อ่าโอ้ มาชมความสวยงามของหมากเล็บแมวต่อครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินจักหน่อยก็ได้เนี่ย เก็บจักหน่อยครับ เออ นี่ กินสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย ฮ่าฮ่า นี่ครับ อืม อืมอืม แซ่บครับแซ่บแซ่บอืม อืม อือหือ แซ่บครับแซ่บ โอ้หมากเล็บแมว หลายครับเนี่ย อืม เพื่อนนะ อุ้มผลกับมีได้พี่น้อง ทั้งสายมือผลครับ ทั้งผลครับนะ เดี๋ยวยางไปเบิ้งครับ อือหือ หลายคักหลายแน่ อืม นะครับ โอ้ ผมนี่ยังคือเขียวอยู่ครับ มีสุกปลาปลายสุกปลาหลายปันไดครับดิ เนี่ยนะ โอ้ เออ หมดแล้วครับ อืม เต็มเลย นี่เบิ้งอุ้มน้อยๆครับนี่ อุ้มน้อยๆเบิ้งเนี่ยโอ้ คนน่ะเอ้ยกระดอกกระเดือครับ อ่ะ เบิ่งทางนี้น้ำครับบัดนี้ เบิ่งทางนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เต็มต้นอยู่ครับเบิ่งเนี่ย สุกเต็มต้นเลยครับนะ ป๊าดกระดอกกระเดือเบิ่งเนี่ย โอ้โห หมากเล็บแมวครับหมากเล็บแมวปลาครับพี่น้องเอ้ย ผลไม้ป่าธรรมชาติของอีสานครับ ของภาคอีสานของเฮา นะ หลายกระดอกกระเดือครับ โอ้ยนี่ โอ้สุกเต็มต้นเลยครับ หมากเล็บเหยี่ยวครับพี่น้องหมากเล็บเหยี่ยว รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆครับ เปรี้ยวอมหวานครับ ได้มีประโยชน์อยู่เด้นะครับนี่ ผลไม้อันนี้ ให้รสชาติเปรี้ยวครับเวลาง่วงนอนกินเข้าไปเนี่ยก็โอ้ ซึ้นมากอกแล้วครับ อืม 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 แซ่บครับแซ่บ มาเก็บหมากเล็บแมวกินครับ <laughs> โอ้ย สุกเต็มต้นเลยครับนี่ อืม โอ้ นี่ครับ กินแบบนี้เลย นี่ครับนี่ อืมจังสีเลยครับ อืม แซ่บครับแซ่บอือหือ อืม แซ่บครับอืม อืม เปรี้ยวๆหวานๆครับ ชื่นใจครับ อ่า แกง่วงเลยนะครับพี่น้องเนี่ย อืม นะ อืม อือหือ เบิ่งจังไดก็งามเนาะครับพี่น้องเบิ่งนะต้น เต็มต้นเลยครับ สุกเต็มต้นเลยครับพี่น้อง สมสมหวานหวานครับรสชาตินี่ บ่ต้องห่วงครับ สุดสิบรรยายครับใหญ่พ่อแม่พี่น้องมาซิมน้ำกันครับมากินน้ำกันเบิ่ง ว่าที่แซ่บปานใด แต่ว่าผมว่านี่สุดยอดครับสำหรับผมนะ แกง่วงเปรี้ยวๆหวานๆได้ รสชาติถึงใจครับ ผู้ใดง่วงนอนกินเนี่ยเอ้ยตาซึนมากอกครับพี่น้องนะ อืมกระดอกกระเดือนะ เบื้องต้นไอ้กิ่งนี่ครับ คุณนะเอ้ย ว้าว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 คุณนะโอ้คุณครับ คักขนาดเลยคุณนะเอ้ย อือ เออสุดยอดครับ ว่า หมากเล็บแมวครับหมากเล็บแมว หรือว่าเล็บเหยี่ยวครับ แซ่บๆอีกจักรอบกันนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับแซ่บๆอีกจักรอบกัน เออ อ่ะ นี่ครับ อืม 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 แซ่บครับแซ่บ ถ้าถึกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับ แล้วฝากกดติดตามในที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขออนุญาตกินต่อครับผม อืม นี่ ครับ อืม